ในวันที่ทุกคนมาทำบุญให้พ่อแม่ ย่ากลับไล่หลานกำพร้าให้ออกจากบ้านด้วยน้ำตาและความแค้น สิบปีผ่านไป หลานชายคนนั้นกลับมาพร้อมกล่องไม้ปริศนา และในคืนนั้น ทุกเสียงหัวเราะกลับกลายเป็นเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยินอีกตลอดชีวิต ยามเช้าของหมู่บ้านเงียบสงัด เสียงนกกระจิบร้องอยู่บนหลังคาไม้เก่า ควันธูปลอยไออิ่งจากลานบ้าน วันนี้คือวันที่สิบปีเต็มของการทำบุญให้พ่อแม่ แต่บรรยากาศในบ้านกลับเย็นชา ย่านั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สักใบหน้าเรียบเฉย ข้างกายมีขันน้ำมนต์และรูปถ่ายของลูกชายลูกสะใภ้ ไม่มีใครพูดถึงตะวันเด็กกำพร้าที่เธอเคยเลี้ยง สิบปีก่อนย่าไล่เขาออกจากบ้าน เพราะความจนความไม่พอใจและความกลัวคำครหา เด็กชายคนนั้นเดินร้องไห้ออกจากลานวัด ถือเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชิ้นในมือ ลมพัดเอื่อยๆผ่านผ้าม่านสีซีด เสียงระฆังจากวัดดังแผ่วๆเข้ามา หัวใจของย่าเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เมื่อเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินหน้าบ้าน ฝุ่นปลิวขึ้นจากพื้นดินแห้งกรัง ร่างชายหนุ่มในเสื้อสีเทาเดินเข้ามาช้าๆ ดวงตาคมจ้องตรงมาที่บ้านหลังนั้น ไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำทักทาย ย่าเงยหน้ามองริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ภาพในอดีตผุดขึ้นชัดเจน เด็กชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเธอในร่างของผู้ใหญ่ ในมือเขาถือกล่องไม้เล็กๆที่มีตราสัญลักษณ์ประหลาด เสียงนาฬิกาไม้ในห้องดังตึกตัก ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งบ้าน แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างตกกระทบกล่องนั้น เหมือนมันมีเงาเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ย่ากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ถามออกไปด้วยเสียงแผ่วเบา ตะวัน กลับมาทำไมลูก ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ แววตาเขาไม่ใช่ความอ่อนโยนของเด็กเมื่อก่อน แต่เป็นบางสิ่งที่ลึกล้ำเย็นเยียบและน่ากลัว เขาวางกล่องนั้นลงบนโต๊ะบูชา เสียงไม้กระทบกันเบาๆดังสะท้อนในห้อง ย่าสะดุ้งเฮือกเหงื่อซึมทั่วมือ กลิ่นธูปเริ่มแรงขึ้นจนแสบจมูก ภาพในกรอบเริ่มสั่นไหวเหมือนมีใครแตะต้องมันจากด้านใน ดวงตาของชายหนุ่มจ้องไม่กระพริบ เขากระซิบด้วยเสียงต่ำ ผมกลับมา เพื่อคืนสิ่งที่ย่าให้ไว้ในวันนั้น แสงในห้องเริ่มมืดลงอย่างไร้เหตุผล เปลวเทียนสั่นระริกทั้งที่ไม่มีลม และจากในกล่องไม้เสียงหนึ่งเริ่มดังขึ้นทีละน้อย เสียงที่ย่าจำได้ดีจนหัวใจแทบหยุดเต้น เสียงนั้นคล้ายเสียงสะอื้นของเด็ก แผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ เหมือนเสียงจากก้นบึ้งของความทรงจำ ย่าขนลุกซู่ไปทั่วร่าง ไม่ เป็นไปไม่ได้เธอพึมพำ ดวงตาจับจ้องไปที่กล่องไม้ ฝาเริ่มขยับช้าๆราวกับมีบางสิ่งอยู่ข้างใน เงาดำพาดผ่านพื้นบ้านอย่างรวดเร็ว กลิ่นธูปผสมกับกลิ่นเน่าจางๆลอยมา เหมือนกลิ่นดินเปียกหลังฝนที่ขุดของบางอย่างขึ้น ย่าหยิบพระเครื่องจากคอขึ้นมากำแน่น มือสั่นเทาแต่ไม่กล้าขยับหนี ตะวันยังยืนนิ่ง ใบหน้าขาวซีดของเขาไม่มีอารมณ์ใดๆ ย่าจำได้ไหม วันที่ย่าขับผมออกไป เสียงของเขาเย็นเหมือนน้ำแข็ง ผมร้องขอให้ได้อยู่ต่อ แต่ย่าบอกว่าผมเป็นลางร้ายของบ้านนี้ ย่าหลับตาน้ำตาไหลเงียบเงียบย่าเสียใจ ย่าแค่กลัว เขาเดินเข้าใกล้ทีละก้าว พื้นไม้ดังเอียดอาดในทุกย่างเท้า ย่ารู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองเริ่มติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไปช้าๆ หลังจากวันนั้นผมเดินไปถึงเชิงเขา ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงต้นไม้ใกล้ตัว น้ำเสียงของเขาเริ่มสั่นแต่ไม่ใช่เพราะกลัว ผมเห็นหน้าแม่กับพ่อในแสงฟ้าผ่านั้น เขายื่นมือมาหาผม และหลังจากนั้น ทุกอย่างก็มืดสนิท ย่าปิดหูแต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว เขาหันไปมองโต๊ะบูชา รูปถ่ายของลูกชายและลูกสะใภ้เริ่มซีดลง แสงเทียนส่องให้เห็นควันดำคล้ายหมอกคลุมรอบกรอบรูป เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังภาพนั้น พ่อกับแม่ของผมยังอยู่ที่นี่ และเขาไม่เคยหลับสนิทเลย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากในกล่อง ย่าเริ่มร้องไห้พรั่งพรู แต่วันย่าไม่รู้ ย่าไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขาเงียบไม่ตอบ สายตายังคงมองไปที่กล่องไม้ แล้วฝาเปิดออกโดยไม่มีใครแตะต้อง ภายในมีตุ๊กตาดินปั้นเก่าๆ หน้าแตกครึ่งหนึ่งแต่ยังเห็นรอยยิ้มบิดเบี้ยว ย่าจำได้ทันที มันคือตุ๊กตาที่เธอเผาทิ้งไปในคืนนั้น คืนที่เด็กชายวิ่งออกจากบ้านไป มันกลับมาพร้อมผมเขาพูดช้าๆ และคืนนี้ ย่าจะได้รู้ว่ามันจำได้ทุกอย่าง เงาของเขาเริ่มยาวขึ้นลากผ่านพื้นบ้านไปถึงบันได เสียงฝีเท้าดังคล้ายมีอีกคนเดินตาม ย่าหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใคร เพียงกลิ่นธูปที่เข้มขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก และเสียงเรียกเบาๆจากหลังบ้าน ย่า เสียงนั้นแหลมเล็กเหมือนเสียงเด็ก ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้จนรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่หลังคอ ย่าหยุดนิ่งกล้ามเนื้อทุกส่วนแข็งชา เธอรู้สึกถึงมือเล็กๆเย็นเฉียบแตะที่ไหล่ เธอค่อยๆหันกลับ ดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นใบหน้าที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น มันคือใบหน้าเด็กชายที่เธอขับไล่เมื่อสิบปีก่อน แต่ผิวซีดขาวเหมือนขี้เถ้า ดวงตาดำสนิทไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากขยับช้าๆ ย่า ทำไมถึงไม่รักผม คำถามนั้นสะกดเธอให้จมอยู่ในความกลัว โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงหัวใจของย่าดังก้องในหู และทันใดนั้น ทุกเปลวเทียนดับลงพร้อมกัน บ้านทั้งหลังมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวเราะของเด็กที่ก้องสะท้อนอยู่ในความมืด เสียงหัวเราะของเด็กก้องสะท้อนอยู่ทั่วบ้าน ก้องไปตามผนังไม้เก่าที่เริ่มสั่นไหว ภาพพระบนหิ้งเอนเอียงเหมือนถูกแรงบางอย่างผลัก ย่ากรีดร้องแต่เสียงของเธอจมหายไปในความมืด มือของเธอสั่นจนถือพระเครื่องแทบไม่อยู่ เธอพยายามเอ่ยบทสวดแต่เสียงออกมาแค่ลมหายใจขาดห้วง ลมเย็นพัดวูบเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวแรงเหมือนมีใครดึงจากด้านนอกตะวัน ลูกอย่าทำอะไรย่าเลย น้ำเสียงของเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัว แต่เสียงตอบกลับมานั้นอ่อนโยนผิดปกติ ผมไม่ทำอะไรย่าหรอกครับ แค่ให้ย่าได้เห็นในสิ่งที่ผมเห็น ทันใดนั้นแสงสลัวสีน้ำเงินจางๆปรากฏขึ้นในห้อง กล่องไม้เริ่มส่องแสงออกมาจากรอยแตก เงาเล็กๆคลานออกมาช้าๆจากในนั้น ไม่ใช่แค่เงาเดียวแต่มีหลายเงา เด็กๆในเสื้อผ้าขาดวิ่นใบหน้าซีดเซียว ดวงตาว่างเปล่าเหมือนวิญญาณที่หลงทาง พวกเขายืนล้อมรอบย่าไว้ ย่าถอยหลังจนหลังชนผนังไม้ พวกเขาคือใคร ตะวัน เธอถามเสียงแผ่ว เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ พวกเขาก็เหมือนผม เด็กที่ถูกทิ้งถูกลืมถูกขับไล่ เด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยเศร้าและความเจ็บ บ้านนี้ เคยเป็นที่พักของพวกเรา แต่ทุกครั้งที่ใครพยายามเข้ามาย่าก็ไล่เขาออกไป ย่าเริ่มสั่นเทิ้มน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงร้องไห้ของเด็กๆผสมกับเสียงลม เหมือนเสียงคร่ำครวญจากอดีตที่ถูกฝังลึก รูปถ่ายบนผนังเริ่มหล่นลงทีละกรอบ ภาพของลูกชายยิ้มแย้มในตอนยังมีชีวิต แต่ตอนนี้ใบหน้าในภาพกลับค่อยๆเปลี่ยนสี รอยยิ้มกลายเป็นความเศร้าดวงตาดำมืดลง เหมือนกำลังมองดูเหตุการณ์อยู่ตรงหน้า ตะวัน ย่าไม่รู้จริงๆว่ามันจะเป็นแบบนี้ เธอพูดเสียงแผ่วเหมือนขอความเมตตา แต่ชายหนุ่มเพียงยืนนิ่ง เงาของเขาเริ่มซึมเข้าสู่พื้นไม้ใต้เท้า พื้นเริ่มเปียกเหมือนมีน้ำไหลออกมาจากใต้กล่อง กลิ่นดินเปียกปนกลิ่นเลือดลอยเข้าจมูก ย่าปิดปากแต่ยังได้ยินเสียงน้ำหยดต่อเนื่อง เสียงนั้นดังติ๋งติ๋งเหมือนหยดลงบนพื้นไม้ที่เน่า สิบปีที่ผ่านมาผมอยู่ในที่ที่มืดมาก ไม่มีวันไม่มีแสงไม่มีใครพูดกับผม เสียงของตะวันสั่นแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว ผมภาวนาให้ย่าจำได้ว่ายังมีผมอยู่ เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก จนย่ารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบของเขา แต่ย่าไม่เคยหันกลับมามองเลย แม้แต่ในวันที่ทำบุญให้พ่อแม่ของผม ย่าทรุดลงกับพื้น มือทั้งสองกุมหัวแน่น ย่าขอโทษ ย่าผิดเอง เสียงร้องไห้ของเธอสั่นสะท้านไปทั่วห้อง แต่เสียงร้องของเด็กๆดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนเสียงคลื่นซัดเข้ามาในคืนพายุ ทุกเงาเคลื่อนเข้าหาเธอ พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่เย็นเยียบ คำขอโทษ มันสายไปแล้ว เงาเหล่านั้นเริ่มซึมเข้าไปในร่างของย่า ผิวของเธอเริ่มซีดลงเรื่อยๆ มือเหี่ยวย่นของเธอกลายเป็นสีเทาเหมือนขี้เถ้า ดวงตาเริ่มกลวงโบเหมือนสูญสิ้นความเป็นมนุษย์ ในขณะนั้นเอง กล่องไม้กลับปิดตัวเองอย่างช้าๆ เสียงคล้ายประตูโลงดังปังเบาๆ แล้วทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบ บ้านทั้งหลังมืดสนิทอีกครั้ง แต่เมื่อแสงแรกของเช้าวันใหม่ส่องเข้ามา กล่องไม้วางอยู่บนโต๊ะเหมือนเดิม ไม่มีใครอยู่ในบ้านนั้นอีกเลย เพียงเสียงเด็กๆที่หัวเราะแผ่วๆ ดังลอดออกมาจากกล่องเล็กๆใบเดิมนั้น แสงเทียนที่ดับไปเมื่อคืน จุดขึ้นเองอีกครั้ง และร่างของย่าปรากฏนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้สัก ใบหน้าเธอยังคงเหมือนเดิม แต่ดวงตาไม่ใช่ของเธออีกต่อไป ดวงตาของย่ามืดสนิท ดำลึกเหมือนบ่อน้ำที่ไม่มีก้น ไม่มีแววชีวิตไม่มีประกายแห่งความกลัว เพียงความว่างเปล่าที่ดูดกลืนทุกสายตาที่มอง แสงเช้าอาบเข้ามาทางหน้าต่าง ฝุ่นลอยอยู่กลางอากาศเหมือนหมอกบางๆ แต่ทุกอย่างในบ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงหมาเห่าไม่มีเสียงลม บนโต๊ะบูชารูปถ่ายของลูกชายและลูกสะใภ้กลับหายไป เหลือเพียงกรอบเปล่าที่แตกออกตรงมุม กล่องไม้ยังคงวางนิ่ง มีรอยนิ้วมือเล็กๆเปื้อนดินอยู่บนฝา เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปเริ่มสงสัย เพราะทุกเช้าจะเห็นย่าออกมาตักบาตร แต่วันนี้ไม่มีใครเห็นเธอ หญิงชราคนหนึ่งเดินมาที่หน้าบ้าน เธอเรียกชื่อย่าหลายครั้งแต่ไม่มีเสียงตอบ ประตูไม้เปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ลมพัดให้มันขยับไปมาเบาๆ ย่า อยู่ไหม เธอผลักประตูเข้าไปช้าๆ กลิ่นธูปไม่เก่าลอยอบอวลไปทั่ว แต่กลิ่นนั้นแปลกมันปนกลิ่นเหมือนของเน่าที่ซ่อนอยู่ หญิงคนนั้นก้าวเข้าไปทีละก้าว พื้นไม้ดังเอียดอาดราวกับเตือนให้ถอยกลับ เธอเห็นย่านั่งอยู่ตรงเก้าอี้กลางห้อง หันหลังให้กับทางเข้า ย่า เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบ หญิงชราเกื้อมือไปแตะไหล่ ร่างของย่าแข็งทื่อเย็นเหมือนหิน เมื่อเธอหมุนเก้าอี้ให้หันมา หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ใบหน้าของย่าขาวซีดดวงตาดำสนิท ริมฝีปากแย้มยิ้มบางๆเหมือนคนมีความสุข หญิงคนนั้นกรีดร้องสุดเสียง แต่ก่อนที่เธอจะวิ่งออกจากบ้าน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในกล่องไม้ เสียงหัวเราะของเด็กๆแว่วก้องออกมาอีกครั้ง เธอหยุดนิ่งหันไปมอง ฝาไม้ค่อยๆเปิดออกเองโดยไม่มีใครแตะต้อง ภายในไม่มีอะไร มีเพียงตุ๊กตาดินปั้นตัวเล็กๆที่เรียงกันเป็นวงกลม เธอขมวดคิ้วพยายามมองใกล้ขึ้น แล้วต้องเบิกตากว้าง เพราะตุ๊กตาตัวกลาง มีใบหน้าของย่าอย่างชัดเจน และรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวจนดูคล้ายกำลังหัวเราะ หญิงชราถอยหลังมือสั่น แต่เท้ากลับสะดุดอะไรบางอย่าง เธอก้มลงดูแล้วเห็นรอยเท้าเด็กเปื้อนดินเต็มพื้นบ้าน รอยเท้าเล็กๆพาไปจนถึงหลังบ้าน เธอกลั้นหายใจและเดินตามไป แสงแดดลอดผ่านช่องไม้ให้เห็นลานดินหลังบ้าน ตรงนั้นมีหลุมเล็กๆหลายหลุม แต่ละหลุมมีไม้ปักไว้เหมือนเป็นเครื่องหมาย ลมพัดแรงขึ้นทันทีที่เธอก้าวถึงตรงนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว อย่าปลุกเขา เขาหลับอยู่ เธอหันมองซ้ายขวาแต่ไม่เห็นใคร หลุมหนึ่งดูใหม่กว่าที่เหลือ ดินยังชื้นเหมือนเพิ่งถูกกลบเมื่อไม่นาน บนดินมีตุ๊กตาดินปั้นอีกตัววางอยู่ หน้าของมันคือชายหนุ่ม ตะวัน หญิงชราถอยหลังอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ทันใดนั้นกล่องไม้ในบ้านดังเสียงปัง ฝาปิดสนิทเหมือนเดิม ลมเงียบ เสียงนกกลับมา แต่ทุกอย่างในบ้านเงียบงันเหมือนไม่มีใครเคยอยู่ สามวันต่อมาพระจากวัดในหมู่บ้านมาทำพิธีสวด เขาพบกล่องไม้ใบเดิมวางอยู่บนโต๊ะ ไม่มีใครกล้าเปิดมันอีก แต่ทุกคืนจะมีเสียงหัวเราะของเด็กแว่วออกมาจากในนั้น บางคนในหมู่บ้านบอกว่า หากผ่านบ้านหลังนั้นในคืนวันพระ จะเห็นเงาของหญิงแก่กับเด็กชายยืนอยู่ตรงหน้าต่าง แสงเทียนสั่นระริกอยู่ข้างใน และทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน จะได้ยินเสียงเบาๆดังว่า กลับบ้านแล้ว ย่าจะไม่เหงาอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีก ต้นไม้รอบบ้านค่อยๆเหี่ยวเฉา ใบไม้ร่วงจนเหลือแต่กิ่งแห้ง แม้แต่สัตว์ก็ไม่กล้าเดินผ่าน ชาวบ้านเริ่มเรียกที่นั่นว่าบ้านแห่งเสียงหัวเราะ ในยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นอยู่รอบบ้าน บางคืนมีแสงเทียนวูบวาบผ่านหน้าต่าง เหมือนมีใครอยู่ข้างในทั้งที่บ้านถูกปิดตาย เวลาผ่านไปหลายเดือน จนวันหนึ่งเด็กหนุ่มจากเมืองกลับมาที่หมู่บ้าน เขาเป็นหลานของพระในวัด ได้ยินเรื่องบ้านหลังนั้นมาตั้งแต่เล็ก ผมไม่เชื่อหรอกครับหลวงตาเขาพูดยิ้มยิ้ม คงเป็นแค่เรื่องเล่าขู่เด็กมากกว่า แต่หลวงตากลับส่ายหน้า บางสิ่งในโลก ไม่ต้องเชื่อก็จริงได้ คืนนั้นเด็กหนุ่มถือกล้องกับไฟฉาย ตัดสินใจไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อตามหาความจริง ดวงจันทร์ครึ่งดวงแขวนอยู่บนฟ้า แสงเย็นสีเงินทอดลงบนหลังคาเก่าที่ขึ้นรา เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในความเงียบ ทุกย่างก้าวเหมือนย่ำบนอดีต ประตูไม้ที่ปิดมานานส่งเสียงเอียดเบาๆเมื่อเขาผลักเข้าไป กลิ่นฝุ่นและความชื้นตีขึ้นจมูกทันที ภายในบ้านเงียบสนิท โต๊ะบูชายังอยู่ที่เดิม กล่องไม้ใบเก่าตั้งอยู่ตรงกลาง มีเทียนเล่มหนึ่งดับครึ่งแท่งวางอยู่ข้างๆ เด็กหนุ่มยกกล้องขึ้นถ่าย แต่จู่ๆภาพในจอกล้องกลับกระพริบวูบ เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวผ่านด้านหลังเขา เขาหันขวับ ไม่มีใคร ลมหายใจเริ่มถี่ขึ้น เขาเปิดไฟฉายกวาดไปรอบห้อง ฝุ่นลอยในแสงเหมือนละอองผงทอง แต่เงาในมุมหนึ่งกลับหนากว่าปกติเหมือนมีรูปร่างคน มีใครอยู่ไหมครับ เสียงของเขาสะท้อนกลับมาเบาๆ จากนั้นเสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นแผ่วๆใกล้หู เบาเสียจนเหมือนลมหายใจ เขาหันไปทางโต๊ะบูชาอีกครั้ง กล่องไม้เปิดออกช้าๆโดยไม่มีใครแตะต้อง ภายในว่างเปล่า แต่กล้องที่อยู่ในมือเขากลับสั่นเอง บนหน้าจอปรากฏภาพหญิงแก่และเด็กชายยืนอยู่ข้างหลังเขา เลือดในกายเย็นเฉียบ เขาหันกลับทันทีแต่ไม่มีใคร ทว่าเก้าอี้ไม้สักที่ย่านั่งในตำนานกำลังค่อยๆขยับเองช้าๆราวกับมีคนนั่งอยู่ เสียงเอียดของไม้ดังขึ้นพร้อมลมหายใจแผ่ว เด็กหนุ่มถอยหลังจนชนกำแพง กล่องไม้ปิดปังเสียงดัง และเทียนเล่มที่ดับไปกลับติดไฟเองอีกครั้ง แสงเทียนส่องให้เห็นเงาเด็กหลายคนบนพื้น พวกเขากำลังยืนล้อมกล่องนั้นไว้ บางคนถือของเล่นบางคนถือดอกไม้ แต่ทุกคนเงียบสนิท อย่ากลัวเลย เสียงเด็กชายดังขึ้นตรงหน้า ชายหนุ่มยกกล้องขึ้นช้าๆ ในจอภาพเขาเห็นใบหน้าของเด็กคนนั้น ดวงตาดำสนิทไม่มีแววตา พวกเราแค่อยากให้รู้ว่า เรายังอยู่ แสงเทียนสั่นไหวรุนแรง เงาของเด็กๆยืดยาวจนคลุมทั่วทั้งห้อง เสียงหัวเราะผสมเสียงร้องไห้ดังระงม เด็กหนุ่มกรีดร้อง กล้องตกกระแทกพื้นภาพดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงเสียงกระซิบเบาๆดังข้างหู ตอนนี้ เจ้าก็เป็นหนึ่งในพวกเราแล้ว เช้าวันถัดมาพระในวัดออกบิณฑบาต เห็นประตูบ้านเปิดอยู่ ข้างในไม่มีใครแต่บนโต๊ะบูชา มีกล่องไม้ใบเดิมวางอยู่และกล้องถ่ายรูปหนึ่งตัว เมื่อท่านเปิดกล้องดู ในนั้นมีรูปสุดท้าย ภาพเด็กหนุ่มยืนอยู่ข้างหญิงแก่และเด็กชาย ทุกคนยิ้มตรงกล้อง แต่เงาของพวกเขา ไม่มีใครมีเงาเลย คืนนั้นบ้านหลังนั้นกลับมามีแสงเทียนอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นตามสายลม และทุกคนในหมู่บ้านรู้ดี ว่าบ้านแห่งเสียงหัวเราะได้เพิ่มสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคนแล้ว ตั้งแต่วันที่รูปถ่ายนั้นถูกพบ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปอย่างประหลาด ในยามกลางคืนท้องฟ้ามักมืดกว่าปกติ หมอกหนาลอยปกคลุมทั่วบริเวณบ้านเก่า เหมือนมีบางสิ่งไม่อยากให้แสงจันทร์ส่องถึง ผู้คนเริ่มได้ยินเสียงเรียกจากในความมืด บางคนว่าเป็นเสียงเด็กบางคนว่าเป็นเสียงผู้หญิงแก่ เสียงนั้นอ่อนโยนแต่เย็นจนขนลุก มักเรียกชื่อของคนที่เดินผ่านทางนั้นคนเดียวเสมอ เข้ามาสิ บ้านของเรากว้างมาก อย่ากลัวเลย แค่ช่วยเราอยู่ด้วยหน่อย มีคนหายไปทีละคน ส่วนใหญ่เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น หรือคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณ บางคนหายไปทั้งคืนกลับมาในตอนเช้า แต่ดวงตาว่างเปล่าเหมือนคนไร้วิญญาณ ทุกคนพูดเหมือนกัน ว่าได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆ ได้กลิ่นดอกไม้แปลกๆคล้ายกลิ่นธูปเก่า และได้เห็นหญิงแก่ที่ยิ้มให้จากในเงา จนวันหนึ่งพระจากต่างอำเภอถูกเชิญมาทำพิธี ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงด้านปราบอาถรรพ์ ในคืนเดือนดับท่านมาถึงพร้อมลูกศิษย์สามคน ถือเทียนเล่มคาถาและน้ำมนต์ บ้านทั้งหลังมืดสนิท แม้จุดไฟก็เหมือนไม่สว่าง อากาศรอบๆหนักแน่นเหมือนมีมือมองไม่เห็นกดลงบนไหล่ แม้แต่เสียงแมลงยังเงียบ ท่านเริ่มสวดบทมนต์ เสียงสวดต่ำลึกสะท้อนในทุกมุมของบ้าน เทียนสามเล่มที่จุดไว้เริ่มสั่น และฝาไม้ของกล่องค่อยๆขยับเปิดเองอีกครั้ง ทันใดนั้นกลิ่นธูปแรงขึ้นอย่างรุนแรง กล่องไม้ปล่อยควันดำออกมาเหมือนหมอก และภายในหมอกนั้นมีร่างเด็กเล็กหลายคน ยืนมองมาด้วยแววตาเศร้า พระหลวงพ่อกล่าวเสียงมั่นคง เจ้าทั้งหลาย ถึงเวลาที่ต้องไปแล้ว แต่เด็กๆส่ายหัวพร้อมกัน ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ พวกเราจะไปได้ยังไง บ้านนี้คือที่ของพวกเรา ท่านไม่รู้ พวกเขาทิ้งเราไว้ที่นี่ ควันดำเริ่มหนาขึ้น ลูกศิษย์คนหนึ่งร้องออกมา เมื่อเห็นร่างหญิงแก่เดินออกมาจากมุมมืด ย่าที่ตายไปแล้วยังคงสวมชุดเดิมที่วันสุดท้ายของชีวิต ท่านพระ เธอพูดเสียงชาอย่าไล่พวกเขาเลย เด็กพวกนี้ไม่มีที่ไปพวกเขาแค่ต้องการบ้าน แต่เจ้าและพวกเขาไม่ใช่คนอีกต่อไปพระกล่าว บ้านนี้ไม่ใช่ของคนตาย หญิงแก่ยิ้ม แล้วของใครล่ะ ตอนที่พวกเราตายไม่มีใครจำได้ด้วยซ้ำ บ้านนี้เป็นที่เดียวที่ยังฟังเสียงเราอยู่ เสียงร้องไห้ของเด็กเริ่มดังขึ้นพร้อมกัน ฝาไม้เริ่มสั่นเหมือนจะระเบิด เทียนดับไปสองเล่มเหลือเพียงเล่มเดียว และแสงจากมันทำให้เห็นเงาของตะวันยืนอยู่ข้างหลังย่า เขามองตรงไปที่พระ อย่าพรากพวกเขาไปเลยครับท่าน พวกเรามีแค่กันและกัน พระนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความสงสาร แต่ท่านรู้ว่าหากปล่อยไว้อย่างนี้ วิญญาณเหล่านี้จะไม่หยุดอยู่เพียงแค่ที่บ้านหลังนี้ ท่านเกื้อมมือไปจับกล่องไม้ สวดคาถาเสียงดังก้อง กล่องเริ่มร้อนขึ้นควันขาวออกมาแทนที่ควันดำ เสียงกรีดร้องของเด็กดังสนั่นไปทั่วบ้าน หยุด ย่าร้องออกมาพร้อมน้ำตา เธอกอดตะวันไว้แน่น พวกเขาไม่ทำร้ายใครพวกเขาแค่เหงา พระยังคงสวดต่อ จนควันในบ้านเริ่มเปลี่ยนเป็นแสงสว่าง เงาของเด็กๆค่อยๆจางหาย แต่ใบหน้าทุกใบยังคงมองมาด้วยความเศร้า ย่ากับตะวันเริ่มละลายกลายเป็นเงาขาว ถ้าพวกเราต้องไป ตะวันพูดเสียงเบาขอให้มีคนจำได้ว่าเราเคยอยู่ แล้วเสียงทุกอย่างก็เงียบลงในทันที เทียนดับลง กล่องไม้ปิดสนิท บ้านทั้งหลังนิ่งสงัด รุ่งเช้าพระและลูกศิษย์ออกจากบ้าน ไม่มีร่องรอยของควันหรือกลิ่นธูปอีก แต่บนโต๊ะบูชามีสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ภาพถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง ภาพนั้นมีหญิงแก่กับเด็กชายยืนอยู่หน้าบ้าน ในมือของเด็กมีตุ๊กตาดินปั้น ด้านหลังภาพมีตัวหนังสือสั่นๆเขียนไว้ว่า บ้านนี้จะมีเสียงหัวเราะ ตราบใดที่ยังมีคนจำเราได้ ตั้งแต่นั้นมา ทุกปีในวันทำบุญสิบปีของหมู่บ้าน ชาวบ้านจะนำของเล่นดอกไม้และเทียนสามเล่มมาวางหน้าบ้านหลังนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปข้างใน แต่ทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นอย่างอบอุ่นในสายลม และในยามค่ำคืน หากใครมองผ่านหน้าต่างบ้านเก่า จะเห็นหญิงแก่กับเด็กชายยืนเคียงกัน ยิ้มอย่างสงบ ท่ามกลางแสงเทียนที่ส่องอ่อนๆ ราวกับว่าบ้านหลังนั้น ได้กลับมาเป็นบ้านอีกครั้งจริงๆ หลายปีผ่านไป บ้านไม้หลังเก่ากลางหมู่บ้านยังคงยืนอยู่ แม้ไม้จะผุและหลังคาจะรั่ว แต่กลับไม่มีใครกล้ารื้อหรือแตะต้องมัน ชาวบ้านเริ่มเล่ากันรุ่นต่อรุ่น ว่าบ้านแห่งเสียงหัวเราะไม่ใช่บ้านผี แต่เป็นที่พักของดวงวิญญาณที่รอการยอมรับ บ้านที่สอนให้คนไม่ลืมความเมตตา ทุกปีในวันทำบุญใหญ่ เสียงหัวเราะของเด็กจะดังขึ้นจากในลานบ้าน เหมือนเสียงลมที่พัดผ่านต้นไทรเก่า อ่อนโยนและอบอุ่นอย่างประหลาด เด็กๆในหมู่บ้านจะนำของเล่นเก่าไปวางไว้หน้าประตู พร้อมเทียนสามเล่มและดอกมะลิขาว ผู้ใหญ่จะยกมือไหว้เบาๆ แล้วพูดคำเดิมทุกปี ขอให้พวกเจ้ามีความสุขในที่ของเจ้า ยามค่ำคืนแสงเทียนจะส่องออกมาจากในบ้าน ไม่สว่างจ้าแต่พอให้เห็นเงาคนสองคน หญิงแก่กับเด็กชายยืนอยู่เคียงกัน รอยยิ้มของพวกเขาไม่ใช่ความเศร้าอีกต่อไป เพราะในที่สุด ทั้งย่าและหลานก็ได้กลับมาอยู่บ้านเดียวกัน ในที่ที่เสียงหัวเราะไม่เคยดับ และความรักไม่เคยสูญหายไปไหนเลย